สวัสดีครับพบกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้า อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงเซลปอนอัปเดตโปร ซึ่งเราก็จะมาอัปเดตโปรโมชั่นในทุกๆต้นเดือนครับ และนี่ก็เป็นเดือนกันยายน 63สำหรับโปรเดือนนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็มีโปรโมชั่นดีๆดังที่ทราบกันก็คือเดือนที่แล้วเราได้มีการเปิดตัวซีรีส์รุ่นใหม่เป็น L Series Special นะไม่ว่าจะเป็น 32 แรง 40 แรง และก็ 50 แรง Special ตรงนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับแต่ละรุ่นดังต่อไปนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น 32 แรงรับรถอยู่เพียงแค่ 15,000 บาทครับคุณผู้ชมสำหรับ 40 แรงนั้นก็รับรถสูงขึ้นมาหน่อยครับอยู่ที่ 19,000 บาทครับ 50 แรงครับก็รับรถอยู่ที่ 25,000 บาทครับผ่อนสูงสุดได้เป็นระยะเวลาถึง 7 ปีด้วยกันครับคุณผู้ชมครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับพิเศษสำหรับ 50 แรงหรือว่า 40 แรงที่เอาไปติดบุ้งกีรถติดบุ้งกีหรือว่ารถคีบอ้อยตรงนี้เงินดาวก็รับรถเช่นเดียวกันเลยไม่ได้เพิ่มเงินดาวแต่อย่างใดครับสำหรับอุปกรณ์พิเศษตรงนี้มันจะเป็นบุ้งกีหรือว่าคีบอ้อยใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้ ในส่วนของรุ่นอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น B คุณผู้ชมรุ่น B ตรงนี้นะครับก็จึงรับรถอยู่ไม่ถึงหมื่นผู้ชมครับถ้าเป็น 21 แรงรับรถอยู่เพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเองถ้าเป็น B24 นะก็รับรถอยู่ประมาณ 8,000 บาท ส่วนถ้าเป็น B27 รับรถอยู่เพียงแค่ 9,000 บาทไม่ถึงหมื่นนะโอเค ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปพูดถึงเรื่องรถเกี่ยวนะครับก็มีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งนะก็คือเรื่องของเครื่องอัดฟางคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เพิ่มพูนรายได้ของเราขึ้นมาได้เป็นอาวุธลับในการสร้างรายได้อีกหนึ่งตัวนะเครื่องอัดฟางตัวนี้สามารถดาวได้เช่นกันราคาของเครื่องอัดฟางอยู่ประมาณ 395,000 บาทนะครับสามารถดาวได้ไหมดาวได้นะคุณผู้ชมครับดาวเริ่มต้นได้อยู่ที่ 100,000 บาท ประสิทธิภาพต่างๆ ก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับแล้วก็การสร้างรายได้ยังไงก็เดี๋ยวมีอยู่ในคลิปใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับผมคลิปของเครื่องอัดฟางเนาะซึ่งตรงนี้เป็นข่าวดีสำหรับลูกค้าที่มีรถไถอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของคูโบต้าหรือว่าไม่ใช่ของคูโบต้านะครับก็สามารถดาวเครื่องอัดฟางตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะถ้าใครอยากจะมีอุปกรณ์ช่วยในการสร้างรายได้ตรงนี้ก็เป็นที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับเครื่องอัดฟางติดต่อเข้ามากับเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอ และอีกตัวหนึ่งครับสำหรับนักเกี่ยวขาดไม่ได้คือพระเอกของชูโรงของงานครับก็คือรถเกี่ยวนี่อย่างที่ทราบกันครับเปิดตัวออกมาไม่นานก็คือรถเกี่ยว DC93 ซึ่งตอนนี้ก็มีรุ่นตู้แอร์โผล่ออกมาแล้วนะครับราคาอยู่ที่ 1,500,000 บาทเป็นรุ่นอุ้มนะครับออกมาแล้วโปรโมชั่นต่างๆสำหรับรถเกี่ยวน่าสนใจรุ่นไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามดูก่อนได้ ไม่ว่าจะเป็น 70 แรง 93 แรง หรือว่า 105 แรงครับมีรุ่นอุ้มรุ่นกระสอบสำหรับลูกค้าเก่ารับรถไม่ถึงแสนเลยนะครับใครสนใจยังไงสอบถามได้และผ่อนระยะเวลาสูงสุดได้ถึง 6 ปีคุณผู้ชม และตอนนี้ก็มีคลิปนะครับ teaser ของรถเกี่ยวก็ได้จับมือสุดยอดนักมวยไทยบัวขาวมาเป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับรถเกี่ยวในเรื่องของความเป็นแชมป์นี้ก็เดี๋ยวเราไป teaser กันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาสรุปทิ้งท้ายกันอีกทีหนึ่งนะครับผมไปเลยไปวู้
ตำนานใหม่แห่งแชมเปี้ยน ความงามที่แข็งแกร่งดุจหินผา โฉมใหม่ แรงจัดเต็มกำลังมาพร้อมขุมพลังเกินพิกัดรอบไม่ตก นวัตกรรมช่วยเพิ่มผลผลิตช่วงหน้าเกี่ยวที่กว้างขึ้น ลูกนวดที่ยาวขึ้นชุดหัวเกี่ยวออกแบบใหม่และชุดตะแกรงคัดแยกแบบอิสระ ทำงานไวเกี่ยวข้าวหนาข้าวยาวข้าวล้มได้ดีผลผลิตสะอาดร่วงหล่นน้อย ระบบขับเคลื่อนสุดแกร่ง มาพร้อมถังน้ำมันขนาดใหญ่ทำงานได้ต่อเนื่องยาวนาน ด้วยตีนตะขาบรุ่นใหม่และใต้ท้องรถที่สูงขึ้น ทำให้คุณพร้อมทุกพื้นที่เก็บเกี่ยว หรูหราสะดวกสบาย ขับง่ายด้วยคันควบคุมเดี่ยว พร้อมคูโบต้านวัตกรรมอัจฉริยะคิส สมรรถนะขั้นสุดพร้อมบุกตะลุยไม่มียั้ง ไม่ว่าจะสังเวียนไหน ก็พร้อมลุยไปกับคุณแบบสุดพลัง รถเกี่ยวนวดข้าวที่แชมเปี้ยนวางใจชนะใสทุกยก
แชมเปี้ยนตัวจริง
ใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC93 Series แชมเปี้ยนสนามเกี่ยวเพื่อแชมป์เกี่ยวตัวจริง
น่าเป็นยังไงบ้างครับไปดู teaser ของบัวขาวแล้วไปดู teaser ของรถเกี่ยวแล้วนะครับสมกับเป็นแชมป์ไหมครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับรถเกี่ยวของคูโบต้าของเราท้ายที่สุดแล้วก่อนจากไปนะครับลูกค้าที่มีรถอยู่แล้วจะอยากจะ turn รถจะเป็นรถแทรกเตอร์ turn เป็นรถแทรกเตอร์ได้หรือจะแทรกเตอร์ turn เป็นรถเกี่ยวก็ได้เช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นรถไถของยี่ห้อคูโบต้าเองหรือจะเป็นรถไถยี่ห้ออื่นๆก็สามารถ turn ได้ตี turn ให้ราคาสูงเช่นเดียวกันนะครับอยากลองสอบถามข้อมูลดูก่อนอยากลองให้ตีราคาให้ดูก่อนก็ติดต่อมาที่เซลปอนได้นะ add ไลน์เข้ามาส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูเดี๋ยวปอนจะเช็คราคาให้นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปในการอัปเดตโปรโมชั่นในแต่ละเดือนก็ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับกดไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามไปที่คลิปใต้ล่างได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับรถไถแทบทุกเรื่องเลยนะครับผมยกเว้นเรื่องตังค์อย่างเดียว <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน bye bye เย่ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไว้เลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยัง กดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย